ครับ วันนี้ก็ จะมาลงเบ็ด หากับข้าวตอนเย็น ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ครับไปดูไปรับชมกันได้เลย ลุงรวยก็ไม่ได้ให้ดูตอนใส่เหยื่อ ก็ลุยทุกที่ ครับก็จะพาเลาะดูสถานที่ นี่ลุงแวมลงเบ็ดทิ้งไว้ เผื่อจะได้กับข้าวตอนเย็นมั้ง เรามาลุ้นด้วยกัน ว่าจะโชคดีหรือเปล่า ไปเลาะดูสถานที่ที่ คอยลุ้น ว่าจะโชคดีไหม สถานที่ก็สวยดี เป็นบ่อใหญ่ ปลาก็เยอะแถวนี้ จะโชคดีหรือไม่ก็คอยลุ้นกัน ได้ลงเบ็ดทิ้งเข้าไว้ เผื่อจะโชคดีก็มีกับข้าวตอนเย็น มันก็เป็นป่าสวยงามมาก เป็นป่าล้อมรอบ บ่อใหญ่กว้างใหญ่มาก เนื้อที่เป็น10 ไร่ โอ้ ปลาผุด แถวนี้อุดมสมบูรณ์ ปลาผุดอย่างใหญ่เลย เราก็มารอลุ้นกันว่า จะโชคดีหรือไม่ โชคดีก็มีกับข้าวกันตอนเย็น <laughs> ลงเบ็ดทิ้งเข้าไว้ ปลาก็เข้ามากินเหยื่อ ดูวิวชมวิวกัน คอยมาลุ้นเบ็ดกัน อีกสักครู่ ปลาใหญ่เข้า ปลาใหญ่เข้ากินเหยื่อแล้ว แต่ยังไม่กินเบ็ด ที่พักร่ม ที่พักแดด ไม่ได้เอาเปมาแขวน เสียงนกก็ร้อง นกเขาก็เยอะแถวนี้ ดูสิจะจวดไหมวันนี้ จะโชคดีหรือเปล่า จะได้กับข้าวเย็นไหม เป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำอย่างใหญ่เลย อ่างสำรอง มีเนื้อที่กว้างใหญ่มาก 10 20 ได้มั้ง 10 กว่าไร่ เกือบ 20 ไร่ประมาณนี้เนี่ย ชมวิวกันไปเรื่อยๆ มันก็เป็นป่าไม้ ป่าเขียวชอุ่ม เขียวขจี แถวนี้จะไม่มีบ้าน บ้านเรือนไม่มี แต่ป่าไม้ล้อมรอบ ครับก็เราก็ไปดูกัน ไปดูเบ็ดกัน จะโชคดีหรือไม่ เงียบเต็มเลย คงจะแห้วอีกแล้วมั้ง ครับก็จบไปเพียงเท่านี้ มันจะนานยาวเกินไป ครับก็ขอขอบคุณขอบใจ พี่ป้าน้าอาที่เข้ามารับชม ครับก็ขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย